อัปเดตบ้านครับ รอทาสีกับต่อออกทางข้างทางนี้ เอาเหล็กมาไว้แล้วครับ ต่อทางข้าง นี่หน้าบ้านครับ หน้าบ้าน จากงวดที่แล้วที่ถ่ายลงติ๊กต็อกครับ นี่ข้างในบ้านครับ ในบ้าน ปูกระเบื้อง ในบ้าน ในบ้าน ก็เหล็กหมู่นี้สิซื้อออกมาต่อ ต่อข้างๆ นี่ครับ เฮ็ดเป็นโรงรถ เฮ็ดเป็นครัว ฝากติดตามนี้นะครับ เสร็จจะถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ